คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้วครับ เราอยู่กับ Alex เด็กหนุ่มที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแต่ว่าโชคร้ายครับ เป็นโรคลิ้นหัวใจตีบแต่กำเนิด ก็เลยต้องไปผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจ แทนที่ว่าผ่าตัดแล้วจะดีกลับมีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นช้า วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวภาคต่อกัน ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชะตากรรมของ Alex จะเป็นยังไงอ่านี่คือคลื่นไฟฟ้าหัวใจของ Alex หลังจากผ่าตัดนะครับที่เราดูกันไปตอนนั้น หัวใจเต้นช้ามากนะครับจากเครื่องเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ครั้งต่อนาทีเท่านั้น โดยปกติคนทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย หรือว่าหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้มักจะมีความเครียดมีมีภาวะการอักเสบในร่างกายเยอะ มักจะหัวใจเต้นเกินร้อยได้เป็นเรื่องที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ คือถามว่าปกติไหม บางทีมันอาจจะเร็วเกิน อาจจะไม่ปกติ บางทีอาจจะมีเลือดออกภายในอะไรพวกนี้เราก็ต้องไปหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ แต่ว่าปัญหาสำคัญของ Alex รอบนี้คือหัวใจเต้นช้า สาเหตุเพราะว่าขณะผ่าตัดเนี่ยมันอาจที่จะไปโดน เอ วี Node อ่า ส่วน เอ วี Node คืออะไร สรุปสั้นๆก็คือตัว เอ วี Node เนี่ยมันเป็นจุดผ่านเป็นทางผ่านหนึ่งของสัญญาณไฟฟ้าในหัวใจ จากหัวใจห้องบนอ่าผ่านลงไปหัวใจห้องล่างเนี่ยต้องผ่าน เอ วี Node การผ่าตัดลิ้นหัวใจมีโอกาสที่จะไปทำให้ เอ วี Node เนี่ยบาดเจ็บได้ และทำให้สัญญาณไฟฟ้าจากหัวใจห้องบนเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านลงมาหัวใจห้องล่างได้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีความเสียหายแบบถาวรเราจำเป็นต้องไปใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดถาวร และโชคร้ายของ Alex ครับ มันไม่คืน ไม่ว่าจะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ตาม คลื่นไฟฟ้าหัวใจของ Alex ก็ยังเหมือนเดิม ยังมีหัวใจเต้นที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ครั้งต่อนาที คุณหมอก็เลยมาคุยกับ Alex ว่าน่าจะต้องไปใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดถาวร เออ ลืมเปลี่ยนหัวเรื่องนี่หว่า โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเทียมกัน ก็ต้องขอขอบพระคุณทางบริษัท Medtronic นะครับ ที่เอาเครื่องของจริงมาให้ผมได้ถ่ายรูปมาให้ทุกๆท่านได้ดู ผมเอาเทียบกับเหรียญสิบบาทมาให้ทุกคนได้เห็นชัดๆกันครับ ว่า เจ้าเครื่องนี้มันขนาดประมาณเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยมันก็ขนาดประมาณเท่ากับเหรียญสิบ ประมาณสักสามเหรียญเท่านั้นเอง ความหนาเนี่ยก็หนาประมาณหนึ่งเซนติเมตร จะถูกฝังอยู่ที่บริเวณหัวไหล่ข้างที่ไม่ถนัดของเรานะครับ สำหรับคนที่จำเป็นต้องใส่ ยุคนี้ตัวเครื่องจะทำจากไทเทเนียมครับ แล้วก็ข้างในจะมีแบตเตอรี่มีวงจร เราสามารถที่จะโปรแกรมได้ว่าอยากจะให้มันทำงานเร็วแค่ไหน แล้วก็มีทั้งแบบหนึ่งสาย อันนี้จะเป็นแบบสองสายนะครับ ตรงสล็อตข้างบนเนี่ยจะมีรูสองรู เวลาเสียบสายก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้ ตัวสายเนี่ยจะสอดเข้าไปในเส้นเลือดดำที่บริเวณใต้ไหปลาร้าครับ สอดลงไปจนไปถึงตัวหัวใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเส้นเดียวแบบนี้เราอาจจะไปหยุดที่หัวใจห้องบนหรือหัวใจห้องล่าง แล้วแต่โรคของคนไข้ที่เป็น หรือว่าถ้าแบบสองเส้นเราก็จะใส่ไว้ทั้งหัวใจห้องบนแล้วก็หัวใจห้องล่างไปเลย ทีนี้มันเกาะติดกับกล้ามเนื้อหัวใจเราได้ยังไง อ่า มันมีสกรูเล็กๆครับ ตรงเนี้ยเราเราสามารถที่จะขันมันออกมาได้ ตอนตอนใส่อ่ะมันจะยังไม่มีไอ้ปลายเกลียวๆอันนี้ออกมา พอสายมันไปถึงจุดที่เราต้องการแล้วเราถึงจะขันสกรูนี้ เพื่อยึดปลายสายเข้ากับตัวกล้ามเนื้อหัวใจ อ่า โดยปกติก็จะใส่ไว้ที่บริเวณหัวใจห้องขวาล่าง หรือว่าหัวใจห้องขวาบน ตัวเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจและเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจรุ่นแรกครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เจ้าเครื่องนี้หนักประมาณ ยี่สิบ กิโล คนคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเป็นวิศวกรครับ ชื่อคุณจอห์นฮอป คุณจอห์นฮอปเนี่ยทราบปัญหาในในตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แพทย์โรคหัวใจเนี่ยมีปัญหากับการรักษาโรคหัวใจเต้นช้าผิดจังหวะมาก ยังไม่สามารถที่จะมีเครื่องมือใดที่มาช่วยรักษาคนไข้กลุ่มนี้ได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเหล่านักวิจัยแพทย์ทั้งหลายเนี่ยเขาค้นพบคำตอบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆแล้วว่าหัวใจเนี่ยสามารถที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นให้มันบีบตัวได้ แต่ว่ายังไม่มีใครสามารถที่จะคิดค้นตัวเครื่องที่สามารถที่จะใช้งานได้จริง คุณจอห์นฮอปก็พยายามคิดค้นจนได้เครื่องต้นแบบเครื่องนี้ขึ้นมา แต่ถ้าว่าขนาดมันก็ยังใหญ่เกินไปครับ ใหญ่เกินไปกว่าที่จะฝังไว้กับร่างกายของมนุษย์ได้ ก็คือเราไม่สามารถที่จะแบกน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลเนี่ยเดินไปเดินมาได้เลย เราจะเห็นมีมีตัวก้านๆสีแดงๆ ตัวนี้จะเป็นขั้วไฟฟ้าสองขั้ว ใช้เพื่อปล่อยไฟฟ้าจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่ง เพื่อกระตุ้นให้หัวใจเต้น หรือว่าเพื่อกระตุกหัวใจที่เต้นผิดจังหวะให้กลับมาเป็นปกติ ใช้เวลาอีกไม่ถึงสิบปีในการคิดค้น ขนาดให้มันเล็กลงนะครับ เพื่อที่จะฝังเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ได้ เราก็ได้ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า อ่า เพซเมเกอร์ รุ่นแรกนะครับ ที่ ถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าแปด เจ้าตัวนี้จะ เป็นเครื่องแรกที่ถูกฝังเข้าไปในร่างกายคนไข้จริงๆ เราก็มีประเภทชั่วคราวเหมือนกัน เขาก็พัฒนามาจากเจ้าเครื่องนี้แหละครับ ฝังไม่ได้ใช่ไหม งั้นเราก็ทำเป็นแบบแผ่นแปะที่หน้าอกไปเลยไหม เราจะได้ปล่อยไฟฟ้ากระตุ้นโดยที่อ่ะอย่างน้อยก็คนไข้ก็ยังไม่ตาย ทีนี้พอในปัจจุบันเนี่ยเรามี การแปะแผ่นแบบนี้เพื่อปล่อยไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นหัวใจคนไข้แบบชั่วคราว ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดถาวรได้ทันที เนื่องจากว่า ไอ้เจ้าตัวเครื่อง เพซเมเกอร์ เนี้ยมันจำเป็นต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการใส่ ซึ่ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขานี้ครับมีน้อยมากในประเทศไทย คือหมอโรคหัวใจธรรมดาทำไม่ได้ จะต้องไปเรียนเพิ่มอีก เรามีชื่อเล่นของ หมอหัวใจที่ทำหน้าที่ดูแลโรคเกี่ยวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะนี้ เขามีชื่อเล่นว่าช่างไฟฟ้าหัวใจ อ่า หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการคือ electrophysiologist หมอสาขานี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการ ดูเรื่องหัวใจผิดจังหวะ แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ได้ชื่อว่าเทพในการอ่าน อี เค จี มากที่สุด Electrophysiologist หรือคุณหมอช่างไฟฟ้าหัวใจในประเทศไทยตอนนี้ยังมีจำนวนที่น้อยมากๆ ในอีสานตอนนี้มี ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีไม่ถึงสิบคน เวลาเจอคนไข้หัวใจเต้นผิดจังหวะทีก็มักจะต้องได้ส่งตัว เพราะว่า หลายจังหวัดยังไม่สามารถที่จะทำได้ มันต้องใช้ อุปกรณ์ใช้เครื่องมือที่ราคาค่อนข้างสูง ห้องที่ใช้ทำจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่ราคาหลายสิบล้านบาท การกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดชั่วคราวเราจะมีสองแบบ คือแบบติดผ่านผิวหนัง แล้วก็แบบใส่ผ่านทางเส้นเลือด นะครับ แบบนี้เป็นการติดผ่านผิวหนัง ซึ่งตำแหน่งที่เราแปะก็คือเราจะแปะที่บริเวณหน้าอกด้านขวา ช่วงประมาณใต้กระดูกไหปลาร้า และด้านซ้ายเนี่ยเราจะแปะอยู่ที่ชายโครงด้านข้าง เพราะว่า เวลาไฟฟ้าวิ่งจากแผ่นหนึ่ง ข้ามมายังอีกแผ่นหนึ่งเนี่ย เราต้องการให้มันวิ่งผ่านหัวใจ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับเวลาที่เราช็อคไฟฟ้าหัวใจเวลาคนไข้มีปัญหาเรื่องหัวใจหยุดเต้น หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะเช่นกัน แบบใส่ผ่านเส้นเลือด ตัวเครื่องตัวนี้เป็นเป็นเครื่องชั่วคราวที่เราใช้ควบคุม ซึ่งอ่าเจ้าเครื่องนี้จะขนาดประมาณ อ่ารีโมท รีโมททีวีอันใหญ่ๆอะครับ อ่าประมาณนั้น แล้วก็ตัวสายเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้ทั้งเส้นเลือดที่คอ เส้นเลือดที่ใต้ไหปลาร้า หรือว่าเส้นเลือดที่ขาก็ได้ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ทักษะในการใส่พอสมควร โดยที่ อ่า ปกติก็จะเป็นคุณหมออายุรกรรมโรคหัวใจเป็นคนใส่ คนที่ไม่ได้เรียนมาจะไม่สามารถที่จะใส่ได้ เจ้าตัวนี้ก็ช่วยชีวิตคนมาได้มากมายเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นแบบชั่วคราวก็ตาม ตัวไหนดีกว่า อ่ะ ต้องเป็นตัวที่ใส่ผ่านเส้นเลือดดำแบบนี้ครับ ข้อเสียของเจ้าตัวที่แปะผ่านผิวหนังเนี่ย เอาข้อดีก่อนละกัน ข้อดีคือแปะง่าย หมอจบใหม่ทำได้ ทำเป็น เราถูกสอนมาให้ทำเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ในกรณีฉุกเฉิน reuse ได้ไหม อ่า จริงๆแล้วไม่ควร เขา อ่า มันถูกออกแบบมาให้ใช้ ใช้แล้วทิ้ง ก็คือหนึ่งแผ่นใช้ได้หนึ่งคน แล้วก็ยิ่งถ้าเราปล่อยไฟเข้าไปนานขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เจ้าตัว คอนแทค ที่มัน มันจะเป็นเหมือนเจลที่อยู่ตรงแผ่นตรงนี้ครับ ที่แปะอยู่กับผิวหนังคนไข้อะ มันจะเริ่มเสื่อม แล้วพอมันเริ่มเสื่อมไฟฟ้ามันจะเริ่มผ่านไม่ดี ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือโอกาสสำเร็จมันไม่เยอะครับ คือเราต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสูงมากในการที่จะปล่อยผ่านเข้ามาแล้วกระตุ้นให้หัวใจเต้น โดยทั่วไปถ้าเป็นในคนจริงๆเนี่ยมักจะใช้สูงเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ขึ้นไปแล้วคนไข้จะกระตุก แล้วเราต้อง เราต้องปรับให้หัวใจคนไข้เต้น หกสิบ อะครับ คือเหมือนเราโดนไฟช็อตแบบทุกวินาทีวินาทีละครั้ง ซึ่งอันเนี้ยคนไข้จะเจ็บ เราจะต้องให้ยาแก้ปวด แล้วก็อาจจะต้องให้ยานอนหลับเพื่อให้คนไข้ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด แต่ถามว่ามันมีความอันตรายต่ออวัยวะภายในไหม พลังงานที่ใช้เนี่ยไม่ได้ทำให้ปอดไหม้หรือไม่ได้ทำให้หัวใจไหม้นะครับ แต่ว่าโอเคกล้ามเนื้อหรือว่าผิวหนังแถวๆเนี้ยอาจจะมีอาการไหม้ได้ แต่ว่าถ้าแลกกับการที่หัวใจคุณหยุดเต้น อันเนี้ยถือว่าเป็นผลตามมาที่เรายอมรับได้ คือมันคุ้มค่า เพราะว่าตัวผิวหนังไหม้ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะรักษาได้ แต่ว่าถ้าหัวใจคุณหยุดเต้น มันรักษาไม่ทันมันถึงชีวิต ซึ่งชีวิตเรามันไม่มีอะไรมาแลกได้ บางคนปรับไปร้อยมิลลิแอมป์แล้วบางคนมันยังกระตุ้นไม่สำเร็จเลย ก็มีเหมือนกัน เพราะว่าบางคนมันมันขึ้นกับความต้านทานในในร่างกายของคนไข้อะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวแผ่นแปะด้วยบางทีบางโรงพยาบาลงบน้อยได้แผ่นที่ reuse มาก็มันก็อาจจะมีผลทำให้ความต้านทานมันเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ตัวชั่วคราวที่ได้ผลดีกว่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบที่ใส่ผ่านทางเส้นเลือด ก็แลกมากับการที่ทำยากกว่า อาจจะมีปัญหาบ้างเวลาขยับคอหรือขยับตรงบริเวณตำแหน่งที่ใส่ มันอาจจะหลุดจากตำแหน่ง เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีสกรูขันให้ยึดติดแน่นเหมือนกับตัวแบบชนิดถาวร ใส่ยาก แต่ว่า เราควบคุมได้ค่อนข้างง่ายกว่า แล้วก็มันสามารถที่จะกระตุ้นหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ชื่อทางการก็เจ้าตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น transcutaneous temporary pacemaker นะครับ ส่วนแบบนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น transvenous temporary pacemaker ทีนี้หลังจากที่ใส่ไปแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอ็กซเรย์แล้วก็ดูตำแหน่งได้ว่าใส่ไปแล้วมันอยู่ตรงไหนตำแหน่งโอเคไหมเจ้าตัวตัวเงาเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ คนไข้อันนี้ใส่แบบสองสาย เราก็จะมี connector สอง port อ่าสายตัวเนี้ยก็จะม้วนเข้าไปในเส้นเลือด ลงมาที่ห้องหัวใจ สายหนึ่งอ่าจิ้มอยู่ที่บริเวณหัวใจห้องบนนะครับ เพื่อกระตุ้นหัวใจห้องบน อีกสายหนึ่งมาจิ้มอยู่ที่หัวใจห้องล่างอ่าอันนี้ก็จะเป็นล่างขวา อันนี้เป็นบนขวา คือเจ้าตัวนี้สามารถที่จะช่วยบอกเราได้เลยว่า คนไข้น่าจะเป็นหัวใจเต้นช้าผิดจังหวะชนิดไหน ส่วนเจ้าวงนี้เป็นเป็นลิ้นหัวใจเทียม แล้วเราก็ยังมีเทคโนโลยีใหม่ เราเรียกมันว่า leadless pacemaker นะครับ เจ้าตัวนี้ที่เห็นเป็นแท่งๆ เนี่ย คือเจ้าเครื่อง pacemaker เนี่ยขนาดย่อส่วน เจ้าตัวเนี้ยเวลาเราใส่อ่ะ เราจะเอามันทั้งอันไปจิ้มแปะไว้ที่กล้ามเนื้อหัวใจเลย แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี เจ้าตัวตัวของมันเนี่ยสามารถที่จะจิ้มแปะที่กล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็ปล่อยไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นได้เลย แล้วก็สามารถ programming ได้เหมือนเจ้าเครื่องนี้ทุกประการ ข้อเสียคือยังแพงอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถเบิกได้นะครับ เวลาใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราเอ็กซเรย์เราก็จะเห็นแค่เจ้าเครื่องนี้อยู่ฝังอยู่ที่บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเห็นอาจจะคิดว่า เอ๊ะ คนไข้ฝังตะกรุดมาหรือเปล่านะ ยิ่งเป็นคนไข้บ้านเราเนี่ยชอบฝังอะไรแปลกๆอยู่ด้วย เจ้าตัวแบบนี้เราเรียกว่า leadless pacemaker หรือว่าเป็นอ่าเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเทียมชนิดไร้สาย คำถามต่อมาก็คือถ้าแบตเตอรี่หมดทำอย่างไร เราจะไม่ได้เอามันออก เราจะยิงตัวใหม่ใส่เข้าไปเพิ่ม เราก็จะเห็นไอ้แท่งเนี่ยสองอัน นอกจากที่เรามีเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจแล้วเนี่ย มันก็ยังมีตัวที่สามารถที่จะกระตุกหัวใจได้ด้วย เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจคือการรักษาโรคที่เป็นหัวใจห้องล่างเต้นเร็วผิดจังหวะ หรือ ventricular tachycardia และ ventricular fibrillation ขนาดเครื่องต่างกันเล็กน้อยนะครับ ขนาดเครื่องต่างกันเล็กน้อยก็อาจจะใหญ่กว่ากันประมาณสักสองเท่า ส่วนที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือสายครับ ฝั่งนี้เป็นเครื่องที่มีหน้าที่กระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเท่านั้น อ่า สายจะผอมกว่า ตัวเครื่องจะเล็กกว่า ส่วนเครื่องนี้ สามารถกระตุกได้และกระตุ้นได้ คือเราเราไม่มีเครื่องที่กระตุกอย่างเดียวนะครับ คือ defibrillator only ไม่มี ถ้าเกิดว่ากระตุกได้จะกระตุ้นได้ด้วย ตัวสายจะหนากว่า แล้วก็เวลาเราเอ็กซเรย์เนี่ย เราจะเห็นตรงแถบเงินเงินตรงนี้นะครับ จะมีอยู่อาจจะหนึ่งหรือสองจุดแล้วแต่รุ่น เราจะเรียกว่าเป็นเป็นขดลวดนะครับ เป็นคอย เป็น defibrillation coil ที่เราเอาไว้ปล่อยพลังงานไฟฟ้าเข้าไปเพื่อจัดการเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะ เวลาที่เราเอ็กซเรย์อ่ะสิ่งที่แตกต่างกันก็คือเนี่ยครับ เราจะเห็นตัวเส้นที่มันหนาๆขึ้นมา อันนี้คือ defibrillation coil ก็คือเราสามารถบอกได้ว่าคนเนี้ยใส่เป็นเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ อาจจะได้ใช้ฟังก์ชันกระตุ้นหรือไม่ใช้ก็ได้ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะตั้งตั้งไว้แค่ สี่สิบ ครั้งต่อนาทีเหมือนกับเป็น backup ไว้เฉยๆ แต่ว่าปกติจะไม่ได้ใช้งาน ลองลองดูสายดีๆครับ อันนี้คือคือ pacemaker ธรรมดา หรือว่าเครื่องกระตุ้นธรรมดา สายจะผอมๆ บางๆ ส่วนเครื่องที่มีฟังก์ชันกระตุก สายจะหนาๆแบบนี้ นอกจากแบบสองสายแล้วเราก็ยังมีแบบสามสายด้วย เราจะใช้ในกรณีที่คนที่เป็นหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง ถ้าแบบสองสายผมบอกไปแล้วเนาะว่ามันจะใส่ไว้ในหัวใจห้องบนขวา แล้วก็หัวใจห้องล่างขวา แต่ทีนี้แบบสามสายเราจะแถมอีกสายหนึ่งคือมันจะสอดเข้าไปเพื่อกระตุ้นหัวใจด้านล่างซ้ายด้วย เพราะว่าในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวเรื้อรังบางคนนะครับ ไม่ไม่ได้จำเป็นต้องใส่เครื่องนี้ทุกคน มีแค่บางคนเท่านั้น อ่ะเขาจะมีปัญหาว่าหัวใจห้องล่างมันบีบไม่พร้อมกัน เขาก็เลยคิดค้นขึ้นมาเพื่ออ่ะงั้นถ้ามันบีบไม่พร้อมกัน เราก็ใส่ไปสองข้างเลยเพื่อกระตุ้นให้มันบีบพร้อมกัน เพื่อที่จะช่วยลดอาการของกลุ่มหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดได้ แต่ว่าเราไม่อยากให้เกิด และบางครั้งเราไม่สามารถป้องกันได้ การใส่ไอ้เครื่องพวกนี้เราไปยุ่งกับเนื้อเยื่อเนาะ เราต้องทำการผ่าตัดเล็ก เพื่อที่จะฝังเครื่องเข้าไป แต่ว่าตัวเครื่องนี้มันจะฝังแค่ใต้ผิวหนัง เราจะไม่ได้ผ่าลึก รอยแผลก็จะไม่ได้ใหญ่มาก ประมาณสักสี่เซนห้าเซนประมาณนี้ แล้วก็ตัวสายนี้จะใส่เข้าไปตามเส้นเลือดดำ มันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อตรงที่เราผ่าตัด หรือว่ามีการบาดเจ็บต่อบริเวณเส้นเลือดที่เราใส่นะครับ มีใส่เข้าไปแล้วมีการบาดเจ็บต่อตัวลิ้นหัวใจ มีการบาดเจ็บต่อตัวกล้ามเนื้อหัวใจที่อาจจะต้องได้ผ่าตัดก็มี แต่โดยปกติก็ตัวเลขไม่เยอะครับ อาจจะประมาณที่สักหนึ่งในร้อยประมาณนี้ที่จะบาดเจ็บรุนแรงจนที่อาจจะต้องได้ผ่าตัดฉุกเฉิน โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราใส่ไปแล้ว ตัวเครื่องจะมีอายุการใช้งานประมาณ สิบ ปีถึง สิบห้า ปี ขึ้นกับว่ามันทำงานบ่อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าหัวใจคุณมันย่ำแย่มากและเครื่องต้องช่วยทำงานตลอดเวลา พวกนี้ก็จะแบตหมดเร็วหน่อย บางทีอาจจะ แปด ปี แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนที่เป็นเป็นหายหายเครื่องทำงานบ้างได้พักบ้าง ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี ปกติแล้วหลังจากใส่อ่ะเราจะนัดมาตรวจเครื่องทุกหกเดือนว่าโอเคสภาพเครื่องดีไหมแบตเตอรี่เหลือประมาณกี่ปีอ่าพวกความต้านทานในสายยังดีไหมสายหักในหรือเปล่า แล้วก็มีคนเคยถามว่าถ้าเกิดว่าตายแล้วเผาไปแล้วต้องเอาเครื่องไอ้พวกนี้มาคืนไหมคือคือไม่ต้องคืนนะครับฝังไปด้วยกันเลย <laughs> ฝากวัดไว้เลยไม่ต้องเอากลับมา